ก็กราบสวัสดียามเช้านะครับ ที่สดใสของทุกคนเนาะวันนี้ก็ มี รถดีๆนะครับ3คันนะ3คัน3หนุ่ม3มุมนะครับ มาแนะนำ มารีวิวให้ดูนะครับ ว่ารถแต่ละคันนะครับมีความโดดเด่น มีความสวยแตกต่างกันยังไงนะครับรถแต่ละคันแต่ละปีนะสีต่างปีต่างรุ่นต่างนะครับ ก็3คันนี้ผมเคยรีวิวทั้งหมดแล้วนะครับใคร ชอบแบบไหนชอบคันไหนนะครับลองเลือกเอานะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ3คันนี้สวยคนละแบบคนละปีคนละเจนนะครับดังนั้นใครอยากได้นะครับใครอยากได้คันไหนนะ แนะนำว่า ให้ติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0947894848 นะครับ ส่วน การรีวิวเนี่ยผมจะรีวิวให้ดูนะครับตั้งแต่รุ่นเก่าก่อนนะรุ่นเก่าคือทางซ้ายนะครับจะเป็นตัวที่ ผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับจะเป็นตัวสี บอลเงินคันนี้เลยนะครับบอลเงินคันนี้นะ บอกก่อนนะครับโฉมนะครับโฉมนี้เป็นโฉม Fortuner นะแต่เป็นปี 13 นะขับ 4 นะครับคันนี้ขับ 4 นะ ขับ 4 ขับ 2 ขับ 4 จริงๆคือขับ 4 ทั้งหมดนะครับ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันนี้อากาศดีๆนะครับ มีมุมถ่ายรถดีๆ3คัน3หนุ่ม3มุมนะครับเอามารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับรถทั้ง3คันนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพกิ๊บๆสภาพสวยทุกคันนะครับคันที่ผมถ่ายทุกคันนะครับผ่านการ QC ผ่านมือผมมาแล้วนะครับว่ารถได้เกรด A และ ได้คุณภาพนะครับที่ เหมือนป้ายแดงนะครับแต่ราคาเนี่ยซอฟลงมา 50% นะครับเรียกว่าได้รถเหมือนป้ายแดงแต่ว่าคุณภาพนะครับ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ราคาประหยัด ไปถึง 50% นะครับจะมีรถตั้งแต่ผมจะไล่ตั้งแต่เจนเก่านะปีเก่าไปถึงปีใหม่นะครับ ตรงนี้สีนะครับต่างกันนะคันซ้ายสีบอลเงินเนาะคันกลางสีขาวแต่เป็นขาวอมฟ้านะครับ Pajero ตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็น Legender นะครับ Legender 2.4 บอกเลยครับว่ารถเนี่ยสภาพสวยๆกริบๆน่าใช้ทุกคันน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูครับในจุดแรกนะคันแรกนะครับ คันแรก Fortuner 3.0 นะครับคันนี้ขับ 4 นะตัวเครื่อง D4D นะครับขับ 4 นะครับขับ 4 ขับ 2 เลือกได้เลยนะครับ และบอกเลยว่าภายนอกนะครับสภาพภายนอกเนี่ยกริบๆนะครับกระจังหน้าของเขานะ เป็นโฉมเก่านะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมไฟหน้าเป็น multi-reflector กับโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวยังเป็นฮาโลเจนอยู่เนาะ สีสันกระจังหน้าของเขานะครับ เรียกว่ามีความต่างนะ มีความต่างนะครับ เพราะเป็น gen เก่านะรถปี 13 ส่วนตัว 2 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถปี 20 ปี 21 แล้วนะครับ แล้วก็ใหม่มันใหม่มากๆ แล้วใหม่น้อยมากเลยนะครับ รถทุกคันนะครับ การันตีนะครับ ได้เกรด A คุณภาพนะครับ เพราะเราคัดแต่รถสวยคุณภาพนะครับเกรด A เท่านั้นนะครับ อ่ะ คันแรกเดี๋ยวให้ผมจะดูนะ ให้ดูเลยก่อนให้ดูนะครับ ชุดหน้าต่างๆกระจังหน้าเนี่ยโฉมของปี 13 จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยคิ้วสันโครมนะครับ ชัดเจนนะครับ คิ้วมีให้นะครับ หูจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ สีผิวพรรณนะครับเดิมๆชัดเจนสวยๆเลยนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นฮาโลเจน ผิวพรรณสวยเงาเดิมนะครับ ให้ดูภายในนะ ภายในนะครับ ก็จะดีไซน์ตามปีเนาะข้างในเป็นลายไกวูดนะครับ เป็นลายไกวูดเลยนะครับนี่ จอถอยก็มีให้นะครับ แต่เป็นจอ LCD รุ่นเก่าเนาะเก่ากว่าตัวปี 20 แน่นอนนะครับเพราะรถมันต่างกันประมาณเกือบ10 ปีนะครับ10 ปีเลยนะ นี่ขับ 4 ล้อขับ 2 ล้อได้หมดเลยนะครับ จะทางขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่คือโฉมของเขานะครับ ส่วน ตัว Pajero นะPajero นะครับ ให้ดูภายในนะ หูจับนะครับ เป็น Smart Entry แบบนี้แล้วนะครับ สีดำ เมทัลลิกแบบนี้นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางนะครับ เกียร์เป็นออโต้นะ ออโต้นะครับ จอมีให้เป็นจอ touch screen ด้วยนะครับ ระบบ 3D นะ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับเรียกว่า cruise control ก็มีให้ ออปชั่นครบ ออปชั่นเต็มนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ 2.4 GT นะ รถปี 20 ไมล์ 70,000 นะครับ ดีเซล รถคันนี้ไมล์ 70,000 เท่านั้นนะครับ ที่ล้ำๆก็คือเนี่ยจะมีพวกแท็ก TRC มาให้นะ แล้วก็พบ Park Sonar นั้นก็มีให้นะครับ แล้วตัวเป็นตัวของเซ็นเซอร์กันชนนะครับ ระวังชนเนี่ยก็มีให้ กระจกปรับได้แบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มเป็น Smart Entry แบบนี้เลย Start Stop แบบนี้นะครับ สภาพสวยนะโฉมมันจะโฉมใหม่ๆนะครับโฉมใหม่ ปีใหม่ gen ใหม่นะครับ ออปชั่นก็ใหม่เช่นกันนะครับ ล้ำนำสมัย ความสวยของเขานะครับ บอกเลยว่าสวย ดุดันให้มาครบออปชั่นเต็มๆนะครับเซ็นเซอร์หน้าให้มาครบๆแบบนี้นะครับ จะต่างจากตัวที่เป็นของ TRD ตัว P3 ของ Fortuner แน่นอนนะครับ ต่างกัน มาดูกระจังหน้าส่วนชุดหน้าของตัว Legender คันนี้บ้างนะครับ สีดำคันนี้ 357 คันนี้จากป้ายแดงนะครับ1.7 ล้านนะ ผมไม่ได้ขายให้1.7 ล้านนะครับ ตอนนี้เหลือแค่1,290,000เท่านั้นนะรถปี 21คันนี้ไม่20,000คันนี้ไม่20,000นะครับ รายได้นะบอกก่อนครับ รายได้ 30,000 นะครับรายได้ 30,000 ออกได้นะครับ 30,000 40,000 ขึ้นไปนะออกได้หมดเลยนะครับขอไม่ติดแบล็คลิสต์นะ ขอไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ ความสวยต่างกันนะครับ Fortuner ก็สวยอีกแบบนะสวย เท่ๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนตัว Pajero นะก็จะเป็นแบบออกออฟโรดหน่อยเนาะก็จะมีแต่งมี Carryboy ข้างบนหลังคาให้นะ แต่จริงๆทุกคันนะครับมี roll bar ข้างบนทั้งหมดทุกคันเลยนะครับเหมาะแคมปิ้งไปได้หมดเลยนะครับไปแคมปิ้งไปเที่ยวไปด้วยกันนะได้หมดทั้ง3เลยนะครับ ส่วน Legender นะครับ Legender เขาเนี่ยจะมีการดีไซน์มานะครับหูจับเป็นโครเมียมจะเน้นเรียบๆง่ายๆนะครับ เบาะเป็นดำตัดแดงแบบนี้สภาพสวยนะเบาะหนังตึงๆ bucket seat นะครับที่สำคัญนะ สีผิวพรรณภายในมันหรูมากนะครับดำตัดแดงจอ เหมือนกับ Pajero เลยครับเป็นจอ Android นะนี่สกรีนแบบนี้ระบบ 3D มีให้ Cruise Control มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ แต่คันนี้คือข้อดีคือไมล์ 23,000 นะครับเนี่ย ไมล์ 23,000 นะครับ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับแล้วก็โหมด Eco โหมด Power ก็มีให้ครบเหมือนกันนะครับ ขอดึงเบรกมือไว้ก่อน สวยน่าใช้ทั้งคู่นะครับ ถ้าผมมีตังค์ผมก็จะซื้อนะ เพราะว่าอะไรเพราะให้มันออปชั่นมันให้มาครบ ราคามันประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ 400,000 นะ ป้ายแดงคือ1.6 ล้าน 1.7 ล้านเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ขายอยู่ขาดทุนอยู่ใน1.2 ล้านนะ1,290,000นะครับ ดูความสวยนะครับนี่ความสวยของเขา <coughs> พอเรามาดูด้านท้ายนะด้านท้ายนะครับLegender นะเป็นตัว Sigma 4 นะครับสวยดูดีน่าใช้ช่วงล่างโช้คต่างๆเรียกว่าสภาพความเดิมแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ แน่นๆหนึบๆนะครับขับใกล้ขับไกลพวงมาลัยไม่มีสั่นนะ ขับความเร็วนะครับทุกคันผม test ได้มาแล้วนะครับบนทางด่วนนะซัดไป120 140นะครับพวงมาลัยไม่สั่นไม่แกว่งนะรถตั้งศูนย์ได้ตามมาตรฐานเลยนะครับ ทั้ง Pajero ทั้ง Legender นะ แล้วก็เป็นตัวของ ตัวนี้ ตัวปี 13 Fortuner นะ แต่ Fortuner เนี่ยยางจะเป็นออฟโรดนะครับยางของ Hankook เป็นออฟโรดหน่อย รถทุกคันนะครับการันตีนะบอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ คันนี้ ราคา 619 คันนี้ 1,079,000 คันนี้ 1,290,000 Legender นะครับ ใครชอบแบบไหนนะครับชอบสีดำชอบสีขาวอมฟ้าหรือจะชอบสีบรอนซ์เงินแบบนี้ คันนี้ขับ4คันนี้ ขับ2คันนี้ขับ4เลือกโหมดได้ด้วย แต่2คันนี้จะเป็นปี20กับปี21มันใหม่มากแต่ผมแนะนำนะ ถ้ามีงบ ซื้อสด 5-6 แสนเอาคันนี้นะครับ แต่ถ้ามีงบมากกว่านั้นถ้ามีรายได้ดีนะครับ รายได้เดือนละ 30,000 ผ่อน สามารถผ่อนงวดละ 14,000 15,000 ได้นะครับผมแนะนำไป2คันนี้นะครับ ใครชอบแบบไหนนะโทรมาผมได้เลย 0947894848 นะครับ กระจก ต่างๆนะเรียกว่ากระจกติดฟิล์มให้ผมให้หมดแล้วนะผมเปิดให้ดูอะไรนะครับ ให้ดูนะครับนี่ประตูเป็นไฟฟ้านะ เปิดแบบไฟฟ้าแล้วป้องกันการหนีบด้วยนะ เบาะพับได้แบบนี้ 60-40 นะครับแคมปิ้งได้หมดเลยนะครับ สวยดูดีนะครับเบาะหนัง ตรงนี้คืออะไรเนี่ยผมแกะให้ดูนะนี่ ไม่รู้ไม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยเผื่อใครไม่รู้นะจะซื้อไปนะครับ แล้ว power lead ก็มีให้ตรงนี้ด้วย1จุดเห็นไหมครับนี่แคมปิ้งชาร์จได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ Pajero บ้าง ไฟฟ้าเหมือนกันป้องกันการหนีบด้วย เปิด มีเซ็นเซอร์นะครับป้องกันการหนีบปึ๊บ สวยกว้างนะครับเหมือนกันกว้างเหมือนกันนะครับ ชอบแบบไหนนะครับเลือกเอาแต่ มิตซูนะเขาให้ power lead มีให้มาตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลย มีขวามีที่วางแก้วน้ำให้2ใบนะครับนี่ ตรงนี้มีมาให้ด้วย มีราวจับมีแอร์นะครับมีราวแอร์ที่ข้างหลังนะครับ ไฟข้างบนก็มีให้ไฟหลังมี สาย belt นะครับ ก็มีให้ครบเหมือนกัน ตำแหน่งการวางของเครื่องมือนะครับก็อยู่ที่เดียวกันนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ อยู่ที่เดียวกัน โอเค เบาะพับได้60-40นะครับ เป็นโช้คทั้งหมดเนาะเนี่ยโช้คซับนะครับยกเบาๆกดก็เปิดได้แล้วนะครับ น็อตไม่มีขยับนะเดิมๆนะครับเดิมๆคราวนี้อย่าดูอะไรขอดูหน่อยเครื่องมือชุดปะยางก็อยู่นะครับนี่ อยู่เดิมเลยมีครบนะครับ ยางรู้ยางแตกก็อยู่ตรงนี้นะครับเครื่องมือ ยางอะไรมีพร้อมหรือเปล่านะ เฮ้ยคันนี้ ยางอะไรไม่มีเดี๋ยวใส่ให้ แต่บอกก่อนครับช่วงล่างมิตซูเขาดีนะดูดิดูดีไซน์มามีการรับแรงโชคแรงเหวี่ยงด้วยดูเห็นไหมเนี่ย ช่วงล่างเขาให้มาดีนะ แต่ Legender จะเป็นโช้คสปริงนะ ก็ถือว่าดีเลยแหละครับนี่ พร้อมเซ็นเซอร์ยางอะไหล่มีครบ สปริงสีแดงโอเค สวยทั้งคู่ คราวนี้เรามาดู gen เก่าบ้าง gen เก่าให้เราบ้าง แต่ขับ4นะพิเศษคือขับ4นะ เปิดแบบ manual นะ เปิด manual นะครับกว้างเท่ากันนะบอกตรงความกว้างเท่ากัน แต่สีสันการดีไซน์นะครับบอกเลยจะยังสู้ตัวใหม่ไม่ได้เนาะความหรูหราก็ตามปีเนาะนี่ ยางโรยางไหลมีครบๆนะครับ power lead ก็มีให้นะ ใครเขาก็ดีไซน์ออกมานะครับเนี่ย power lead ก็มีให้มาตั้งแต่รุ่นปี13 12แล้วนะ ก็มีให้ครบหมดแล้วนะตั้งแต่รุ่น ไม่ได้มามีใหม่นะแต่ว่าดีไซน์ใหม่ ออปชั่นใหม่ ฟังก์ชันเยอะขึ้นนะครับ เรียกว่าระบบ safety เยอะขึ้นนะ ยางอะไรมีครบช่วงล่างมีเดิมๆโอเค ให้ดู นะครับนี่ เป็นไง สวยเดิมสนิทนะครับ ใครอยากได้นะบอกเลยคันไหน แนะนำว่าให้โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 094 789 4848 นะครับ คันนี้ 500,000 ปลาย 600,000 กว่านะครับคันนี้ 1,079,000 นะครับ ประหยัดไปป้ายแดงอ่ะ 4-5 แสนนะครับซื้อเก๋งกระบะได้คันหนึ่งเลยอันนี้อีกก็คันนี้เป็นตัว Legender 2.4 คันนี้เนื้อหอมมากคันนี้โคตรสวยนะครับเงาดำเมี่ยมๆลูกค้ามาดูหลายรอบนะแต่ลูกค้าแค่เครดิตไม่ผ่านนะ ก็เลยยังไม่ได้รถไปนะครับใครอ่ะที่ขอนะขอคนที่ไม่ติด track ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ รายได้นะเป็น2เท่าของค่างวดนะสองคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 นะ 14,000 15,000 นะครับใครรายได้เกิน2เท่านะ 30,000 ขึ้นไปครับออกได้หมดเลยนะครับโทรหาผมปรึกษาผมได้เลยนะครับ ผมชำนาญการเรื่องรถ7ที่นั่งรถบ้านรถครอบครัวนะครับ วันนี้เป้นะครับต้องขอตัวนะบอกก่อนเลยว่าขอตัวลาไปก่อนนะฝากรถ3คันนี้ไว้เป็นหนึ่งในดวงใจนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคันไหนนะเดี๋ยวเราติดตามในช่องได้เลยนะครับสวัสดีครับ